เพื่อนๆเจ้าวันนี้เรามาหาป่ากันเจ้า แล้วเราก็มาเจอผักอันเนี้ยหายากมากสำหรับบ้านเฮาในตอนนี้ดูดูเขากำลังเก็บกันเลยเจ้าเดี๋ยวเอาให้พอเลย
ก่อนถุงมือกูเหี้ยไปไหนข้างหนึ่งสู
บนห้องว่าผักกุ่ม เอาไหนอู้ยอดตังบนปุ่นงามไหนโอ้โหนี่ได้เป็นหิ่งเลยเอาใส่หิ่งไว้เอี้ย
ก็ใส่ฝากมึงนะกะ
โอ้
ถุงมือกูเหี้ยไปไหน
อันนี้ถุงมือฉัน ไหนไหนไหนฉันมาดูทางนี้ มาดูตังเจ๊ใหญ่ก่อนเจ๊ใหญ่แขนยาวยืดตึงก่อนนะ
ได้
ยืดได้อยู่แหละ
นี่นะมันอยู่นี่นะ
นี่เจ้ายอดผักกุ่มเนี่ยต้นมันเป็นแบบนี้มันกินได้เราจะเอาไปดอง เอาไปดองแล้วเราก็จะตำน้ำพริกคั่ว
โอ้ย
ใหญ่
ได้ต้องกระแตกมันเถอะหาหน่ะมาน้องมา
ดูเจ๊ เจ๊ใหญ่เอาละ
นี่แทบว่าตันแดดคนนะมา
โอ้ยยอดงามขนาดเลยอ่ะ
โอ้ยมันมันพลอยมามาคนหน้ามา
นี่ดูยอด ยิ่งแบบว่ายอดอ่อนๆแบบนี้นะเจ้า
เอออีกอ่ะ
เอาไปดอง
โอเค
เนี่ยแบบว่ามันมันหายากมันบะไข่มีแล้วเจ้าผักกุ่มนี่นะมันหายากมาก
หมดมีแล้ว เออนั่นน่ะหย่อนอ่อนๆน้อยๆเอาไปหมดเลย
ตัวจะมันมันมันจะออกตามแม่น้ำ
มันถูกกันไหนได้ปลาล่าบ่
มันออกข้างๆข้างๆแม่น้ำเจ้าแต่บางทีแบบเวลาน้ำน้ำมันนองอ่ะเวลาน้ำหน้าฝนน้ำเยอะๆมันก็จะเอาต้นมันไหลหนีไปนะเจ้า
อ๋อฝากจิมกา
เอาใส่ในเป้ไว้ฮั่นนี่เจ้าได้กันได้กันคนกำสองกำเดี๋ยวเราเอาไปเอาไปให้แม่ดองเอาให้แม่ไปดอง
ว่า อ๋อ
แล้วก็มาแบ่งกันนะเจ้า
แม่งกัดใส่ถุงหั่น
ตายแล้วฉันดูได้เต็มเต็มเป้
ใส่นี่นะฝากฝากฝากพักในกับหมูป่า
แล้วแล้วแล้วป่ายังไม่ได้ซ่อนเตรียมเก็บผักกระถินผักกระถินแล้ว
เลยไปเลย
เนี่ย ผักกระถินไปเก็บมกป่ายังไม่ได้ซ่อนเตี้ยน่ะเจ๊ใหญ่อ่ะ
ถุงมือไห่เหี้ยเลยไป
ของเปิ้ล
อ้าวอีหลำหูลำตาได้จะได้นอ
เจ้าไปซ่อนกันก่อนนะเจ้าเดี๋ยวปิ๊กไปบ้านเดี๋ยวไปดูวิธีดองผักกุ่มกันเจ้านี่เจ้าเห็นนะตรงนี้ก็ตรงเป็นจะเป็นตรงแม่น้ำตอนนี้น้ำมันแห้งนะเจ้าถ้าช่วงหน้าฝนนี้น้ำมันจะเยอะมากเลยนี่ตรงแม่น้ำที่เฮามาหาป่านะเจ้าแล้วต้นผักกุ่มก็จะอยู่ตรงมุมนี้เห็นก็เจ้าใบมันก็จะยาวๆแบบนี้เราก็จะเก็บเอายอดอ่อนมันเจ้าเก็บเอายอดอ่อนของมันนะคะก็จะเอาไปดองมีตรงนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวตะกี้เห็นอยู่ข้างในนู่นเห็นต้นหนึ่งเจ้าเดี๋ยวเราจะไปเก็บกันนะเจ้านี่เป็นเป็นเจ้าก็นี่คือผักกุ่มที่เราไปเก็บมาเก็บมาตะวาเนาะแล้วเราก็เอาไปตากแดดเขาห้องว่าตากแดดให้มันโยมก็คือให้มันอ่อนๆเจ๊ะจ้ะให้มันนิ่มๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปดองเจ้าแต่ว่าเราจะดองเป็นบางส่วนและบางส่วนเราจะแบ่งให้เพื่อนเพื่อนเอาไปดองตัวนะเจ้า
ไป เอาโวย
เดี๋ยวเราไปดูไปดูวิธีการดองผักกุ่มก็ง่ายๆเจ้าแค่แค่เอาไปแช่เกลือ <laughs> ต้มน้ำเกลือแล้วก็เอาผักผักกุ่มเนี่ยไปดองตะอันละเจ้า แต่ว่าเวลากินนี่แบบว่าล้ำขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวรอพอกันนะเจ้า แล้วเราก็จะแบ่งผักกุ่มเป็นมัดเจ้าเป็นมัดแบบนี้ ทำไว้เป็นมัดเป็นมัดเลยเจ้าแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปดองกับเกลือ รสชาติมันก็จะออกมาส้มๆเปรี้ยวๆนะเจ้า รสชาติผักกุ่มดอง เดี๋ยวเราจะเอาไปดองกันนะเจ้าเสร็จแล้ว ได้มาหนึ่งกระด้ง โอ้แบบนี้ได้แล้วก็ถ้าเราเอาไปขายจริงๆก็ ขายขายมัดละสิบบาทนะเจ้าเนี่ยหนึ่งมัดเนี่ยถ้ามีเยอะๆนะถ้าเอาไปทำขายก็มัดละสิบบาทสองมัดยี่สิบ อันนี้คือน้ำเปล่านะเจ้าที่เราเตรียมไว้แล้วเราก็จะมีใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งกำมือ เราก็ต้องคนเกลือให้มันละลายก่อนนะเจ้า หรือว่าถ้าไผ่มีเวลาก็เอาไป เอาน้ำเกลือเอาไปต้มก่อนก็ได้เจ้าเกลือมันจะได้ละลายเร็ว พอเกลือละลายเสร็จทิ้งน้ำให้มันเย็นแล้วก็เอาผักกุ่มลงไปดองได้เลยเจ้า ต้องชิมน้ำอย่าต้องให้มันมีรสชาติแบบเค็มนิดนึงนะเจ้าถ้ามันบ่เค็มนะมันจะเหม็นมันจะบะลำนะเจ้า แล้วเราก็จะเอาผักกุ่มที่เรามัดเป็นมัดเนี่ยลงไปแช่ ลงไปแช่ไว้ ที่ที่เรายับเป็นมัดนี่คือเวลาเราเอามากินมันจะได้ยิบได้ง่ายๆนะเจ้า กดลงไป ดองไว้ประมาณสามวันสี่วันนะเจ้าประมาณสามถึงสี่วันก็ มาเปิดดูเจ้าถ้าใบมันเปลี่ยนสีก็จะใจได้แล้ว กินได้แล้วเจ้า เจ้าเวลามันทำทำเซตออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยเจ้า ผักกุ่ม นี่ ดู อันนี้เขาก็จะมัดไว้เป็นมัดๆเวลากินอ่ะมันจะได้ยิบมากินง่ายๆนะเจ้า อันนี้คืออาหารแบบบ้านๆนะเจ้าอาหารบนดอยผักกุ่มดอง อืม อร่อยมากก็รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆหรือว่าส้มๆหน่อยหนึ่งเจ้านี่ เอากินกับน้ำพริกขั่วเจ้า อืมเอากินกับน้ำพริกขั่วล้ำขนาดเลยเจ้านี่เจ้า เป็นแบบนี้นะเจ้าผักกุ่มดองเจ้า สำหรับคลิปนี้วันนี้ลาแล้วเจ้าคลิปผักกุ่มดองอาหารบ้านๆของคนดอยนะเจ้า ไปแล้วเจ้าสวัสดีเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจ้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย